ครับอยู่ผมกันเรื่องเฟียแกงทีวีวันนี้ก็มีแขกรับเชิญคือ
เอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
คือใครครับ
เออนากาโตะโกสมาแคสเกมมิ่งนะครับ
อืม ชื่อเท่มากชื่อ
เรียเรียกเล่นเล่นว่าโชกุนก็ได้นะครับ
โชกุนหรือว่าโชตีนเนี่ย <laughs> เออ
เฮ้ย โช โชตีนเอ้ยไม่ใช่โชกุน
โชตีนครับโชตีน
เฮ้ยใครปลุกเลย
เว้ยกูโกโก้
ขอบคุณมากพี่
ตอนนี้เราก็จะสร้างบ้านสร้างแม่งไม่เสร็จตั้งแต่
เทียน
part หนึ่งเลยนะเนี่ย นี่ก็ part
เฮ้ยเปิดประตูหน่อยไม่ได้ไม่มีคนแอดพอ
อ้าวก็ก็โพสตัวเองชื่อคนไม่ใช่เหรอไอคนนามสกุลมนุษย์อะ
อ๋อ
ไปไปเอาตัวนั้นมา
แป๊บหนึ่งมา
ไปทำอะไร เปลี่ยนตัวละคร
เบเป็นตัวละครชื่อว่าคน
นามสกุลมนุษย์
ชื่อนี่กวนซอตอมาก
ชื่อคนนามสกุลมนุษย์ครับ <laughs> จำรหัสได้ป่ะ
ชื่อเฮ้ยมีพี่มอใช่ไหมพี่กายพี่กาย
มอไหนวะ
มีมอสามเขาบอกว่าน้องเป็นผู้หญิงใช่น้องชื่ออะไรอ่ะเพื่อนผมมาแซงชื่อคนนามสกุลชื่อคนนามสกุล
นามสกุลมนุษย์
โอ้โหเครียดเลย
<laughs> กวนตีนเอ่อเอา
เพื่อนผมมันนิสัยกวนๆนานไม่เสร็จโดนตีทุกวัน
กระจกนี่เอาเอามาทำอะไรเราเรามาจิ้มจกกัน
ตาย
เรามาจิ้มจก อุ้ยทางเข้าสวยว่ะ ต้องหาหญ้ามาวาง
โอเคผมเอา skin นี้มาแล้วเออชื่อคุอะไรวะชื่อคน
อืม ชื่อคนนามสกุลมนุษย์ อีกแล้ว
ชื่อคนนามสกลาง
สกางมนุษย์
เฮ้ยผมมี skin แล้ว
ไหนกระแดะ
ชื่อคนใครใช่จริงพี่ดูมาพี่อยู่ที่ผมอยู่ที่บ้านแล้ว
เออเออเห็นละ
พี่นะ
กำลังจะสร้างบ้านโอเค you know what's up อ่าซีเฮ
อยู่ไหนเล่า
เนี่ยบินไปแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
ไม่เติม ไม่หัดเติม นี่ดูว่านี่ยศยศพี่ยศโพลิส
พี่ พี่ดูผมมี skin แล้วพี่ดูดิ
จะประกาศ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่ได้ทำหรอกตอนนั้นมันเป็นสตีฟอยู่ดีก็เป็น skin เฮียนี่แหละ
สงสงสัยมีคนซื้อไอดีไปแล้ว <laughs> แล้วแล้วแล้วโชกุนโดมา <laughs> วางแหละว่าปะ
ชื่อคนนามสกุล
พี่เออพี่วางแหละแม่งมันใส่
ผมถ่ายด้วยปะล่ะ
อะไรถ่ายอะไร
แม่งไม่เคยคิดเลยถ่ายวิดีโอเนี่ย
ไหนกูถ่ายแล้วจ้า
จะถ่ายชี้เลย
ถ่ายเองดิแล้วแต่คุณครับ
ใช้จอเต็มเลยใช้จอเต็มถ่ายเอาปะล่ะ
พี่ พี่ถ่ายเป็นแคมจ้ะโอเค you know
เบติแคมนี่แหละ
เออ แล้วก็ไปตัดต่อกับแคม
ดอยเอาโซนี่
กับ กับแคมตาเซีย
ดอยเอาดอยเอาโซนี่ตัด ทำ intro เอลแรแรแรเอลแรแต่ว้าว
เอ้า โอ้ชื่อแบบอะไรแต่แต่ถุย
นี่ดูผมยีโร่
อืมชื่อเกินติ้งอะถอดเกาะเลยครับ
เมล็ดโกโก้ผมมีอยู่เดี๋ยวผมปลูกให้
ถอดเกาะเหอะโชว์โชว์มัวแบบปิดบัง skin ตัวเองมันดูไม่ได้เรื่องเลย
พอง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 อ่ะ
ปลูกโกโก้เลยเรื่องการเกษตรต้องมอบ
เฮ้ยพี่ต้องแท็กด้วยนะเฮ้ยคำอธิบายบอกว่า เอออันนี้ด้วยนะ
อืม
เซิร์ฟคิปเปอร์คัพแล้วก็เอา
โอ้ยพี่
อะไรวะ ลิงก์เอออะไรวะ channel ด้วย
พี่พี่ให้พี่ให้ตั้งแต่ part แรกแล้ว ไอพีอะแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้ให้นะ
ทำไมนะ หาโพสที่อะไรอีกแอดเลย
อืม ครับรั่ว ครับรั่วครับรั่วรั่วคนชื่อรั่วนามสกุลมนุษย์นะมีก็
เออชื่อคน
เอ้ยออกไปเลยไอโกไอโกโก้หัวจวยกูจะวางรั้ว
บอก
อุ้ย
ตอนนี้นะครับ
ใครวางบันไดเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรแมนอะ
ใครเปิดไอโฆษณาครีมวะ
ข้างบ้านบ้านบ้านตัวเองอะบ้านพี่
โอ้โหว่าแล้ว
<laughs> ก็ขอกราบประทานอภัยด้วย
ฉันมีอะไรวะ
ฉันมีเพียงแต่เธอมีแต่เธอโอ้ยใครวางใครปลูกต้นไม้เนี่ย
ปั๊ม เป็นทาซาน
นี่คือคุกของเราไม่ใช่ครับ อ่า
คุกกี้คุกพ่อง
คุกห้องห้องห้อง โอ้ได้บอกเยอะเลยเว้ย
ต้องไปหาอีกแล้วเสียเวลาชิบหาย
ใครมาวาง วางผิดวะ เออได้สวย
อืมไปขุดทรายก่อน
แต่ต้นไม้มันก็ได้ต้นไม้แม่งเยอะเกิน
ตอนแรกก็จะชื่อจะใช้ชื่อคนแล้วก็ จะเขียนว่านามสกุลภาษาอังกฤษนามสกา
อยู่แถวป่านี่มัน
แต่แม่งอยู่ดีๆเกิดมาตรงที่แมรี่ที่แต่งงานผมก็ save ตรงนั้นแหละแล้วอยู่ดีๆ
เออ
skin เฉย สงสัยอาจจะมีคนซื้อไอดีเทให้ผมอาจจะเป็นแมรี่ดีๆ
อืม เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนครับ สี่นาทีแล้ว
ผมสิบนาที ถ่ายอยู่แล้วสิบนาที
ถ่ายถึงสี่นาทีแล้วเราก็ถ่ายอีกรอบก็ได้เอาไปตัดต่อเป็นยี่สิบนาทีง่า
เบ บีมไม่ใช่บี
เราจะไลฟ์ครับเราจะไลฟ์คนเราจะไลฟ์มาก
ไอ้
โอเคคลิปคลิปนี้ผมก็จะพาไปสปาครับซึ่งคลิปแรกผมไม่ได้พาไปนะ
ขุดทรายก่อนแบบ
ก็ขอกราบประทานอภัยด้วยอ่ะเนี่ย
พี่ไปไปแนะนำสปาวเลยพี่
นี่ spawn ของ Creeper Club ซีซั่นสามนะครับนี่ก็ ตัว เอ็นพีซี
ซีซั่นสองจะเป็น
ของ
พี่
พี่เข้มนะครับ
พี่
นี่ก็
พี่เคยถ่ายไอ้นี่เปล่าถ่ายรูปไอ้ซีซั่นสองอ่ะเป็นรูปอ่ะ
นี่พี่ปอย
น่าจะจำ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้คนที่ชื่อป๊อปปี้ป๊อปนี่พี่ปอยวะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็พี่ปอยไม่รู้ว่าเป็นตัว skin หรือว่ายืนเฉยกันไม่รู้นะ อ่ะแนะนำมั่งอันนี้ก็โดเนโดนาเต้โดนาเต้หรืออ่านอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก มันก็เป็นแบบพวกยนต์นะ แต่ผมก็ไม่รู้
เซิร์ฟนี้โหดครับซีซั่นนี้โหดไม่ให้เวล
แต่ผมแต่ผมก็ไม่รู้นะ เข้าไปมันก็ไม่ไม่มีอะไรอ่ะ มันก็มีแบบเนี้ย ซึ่ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แอดมินก็หรือพี่นนท์อะไร
แอด แอดมินย่อ
ทำ ทำเสร็จ ทำเสร็จยังก็ไม่รู้ โอเคอะพามาด่านหลังต่อตัว creeper นี้มีทำเหี้ยอะไรครับ
มินิเกมยังไม่เสร็จเลยมินิเกมอะ
อันนี้ warp zone
มินิเกมยังไม่เสร็จ
อันนี้ free item นะครับ free item เดี๋ยวพาไปดูเลย
อักก่อน
บินไปแล้วเนี่ย
ไอเทมนี้ระดับกากเอ้ยระดับดีไม่ใช่
ไอเทมนี้ก็ชุดเกราะนี่จะดีมากครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบหมวก enchant นะ เนี่ยหมวก enchant
ใช่ครับหมวก enchant อะไร enchant เองครับ
เกราะก็เหมือนกันเอ้ย เสื้อ กางเกงแล้วก
แต็่ว่าคุณไปหาเพชรเองดีกว่าเพราะว่าผมมีโพอยู่สามสิบสองอันครับ
แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ไอ้ถุงเท้ารองเท้าก็เป็น enchant กัน
ใคร
อันนี้ก็มีขนม
หรือว่าใครให้พี่กายหรือว่าใครให้
อันนี้ก็เป็นต้นไม้ อันนี้ก็พวกเครื่องมือฮะ
พี่กาย กายหรือว่าใครให้
ดู
โอ้โห
ข้างล่างข้างล่างนี่เป็น
เอ้ย
enchant นะครับพวก enchant
สามสิบสองอันก็คือพี่อะไรวะพี่โมเมนพี่อะไรวะ
โอเค ฝั่ง free item ก็เสร็จแล้วส่วนฝั่ง
พี่เจม
warp zone นี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน warp อะไรเนี่ย พวกผม warp กัน
แป๊บนึงนะดาวน์โหลดก่อนดาวน์โหลดก่อน
พวกผม warp กันมั่วๆมันมันก็เจอกันเองนะ
ผมดันไปลบ
อย่างอะไรนะ warp อะไรเนี่ย เอ็ม อาร์ พี อี เอ็กซ์ อะไร มิสเตอร์ เพกอะไรเนี่ย เอส เอส หนึ่ง เข้าไปก็เข้าได้
เฮ้ย
อันนี้ jungle
พี่กายพี่กาย
คลิกกันก็ขึ้นเลยไม่รู้
พี่กาย
อ๋อ
พี่กาย ผมมีข่าวดีแล้ว
ว้าย
พี่นนท์บอกว่ามินิเกมจะเสร็จในเร็วๆนี้
ว้าย เอื้อเอื้อ
คุณ
กูจะตาย
คนที่อยากมาเล่นมินิเกมทีนทีอย่างเช่นทีนทีแท็ก
มามา
บล็อกอัน
มา มา
มาเลยครับเรื่องนี้
ห้วยนี่เหอะ เอ้า
เออเออเออ
สปาอย่าง
อะไรนะ
เปล่าจ้ะ ขอโทษครับที่ทำให้เสียโฉม
กำลังขอย้ายไดก่อนเดี๋ยวได
อุ้ยไม่มีธนูเลยเว้ย
ไดดีเอาไดดี ถ้ามันไม่ใช้ไดดีก็คอมก็
โอเค
เออ
กลับไป
ริบ ริบคอมพิวเตอร์
ป่าดงดิบของเราต่อ ไหนว่าบ้านเรา อ่าเห็นแล้ว บ้านนี่
เซิร์ฟนี้โคตรขึ้นนะ
บ้านอยู่กลางป่านะครับเนี่ย มาช่วยสร้างบ้านเลย
เราอยู่ตรง jungle
ไปไป ไปแนะนำสปาแป๊บเดียว ไม่ช่วยสร้างมันได้ตบเลย เออ อุ้ย ขอประทานอภัยด้วย
พี่มีเวลเปล่า
หืม
พี่มีเวลป่ะ
ไม่มี
แป๊บนึงเขาทำบล็อกทานกัน
แป๊บนึงวางรั้วกัน
นี่กำลังท่าอยู่
ถามจริง กายนั้นทำไมไม่มาวะ แม่งไม่ช่วยสร้างบ้านเลยจันไรแท้
ไอ้อะไรหัวขี้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวกายนั้นเป็นทอมปะวะ
ไอ้มันมันไม่มันไม่ค่อยอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทอมปะวะ ทำไมดูหน้าตาแบบเสียงแบบผู้หญิงนะ พูดค้าแม่งเหมือน
มันไม่มันไม่ใช่
<laughs>
มันสัญชาติมันเป็นคนญี่ปุ่นแต่เขาอยู่เขามันอยู่ไทยมาเจ็ดปี
โหหน้าโคตรอาเบะซังอะแม่งหน้าแบบโคตรเท่อะไอ้เหี้ยพี่ก็ตกใจ
เฟี้ยวฟ้ามเฟี้ยวฟ้าวของเกล
มะพร้าวแก้วนี่ของเอ่อไวเป้งนักเลงไขสั้นนะครับเฮ้ย
เฮ้ยจริงแต่จริงแต่จริงนะ
จริงเหรอไขสั้นอะ
กางกางเกงในขาสั้น
โอ้โหรู้ดีจังเอ้ยอะไรเนี่ยเขาพิมพ์ว่าอะไรแอดมินครับบ้านผมอยู่ไหนครับในตอนที่ผมไม่อยู่ อ้าวแอดมิน
คุยอะไรครับ
แอดแอดมินไม่อยู่ครับมึงมึงเห็นคนนี้ไหมครับชื่อคนครับไม่ใช่ชื่อนนท์ครับไอ้ควาย
ปอยก็ไม่รู้อ่ะฮ้าวพี่ปอยเป็นแอดมิน
อ่ะ พี่ปอย
อ๋อเขาข้อโอพีพี่นนท์
แหมเอ้ยเอ้ยพี่ปอยเขาเป็นแอดมินตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนแรกเขาเป็นบูเดอร์เนี่ยบอยอะไรวะบูเดอร์หรือปอยเดอร์
ตอนแรกเขาเป็น วี ไอ พี แต่พี่นนท์เขาใจดีเขาเป็นนัก caster ไง
อ่าพี่พี่ไป caster เลยครับ
เขาก็ให้ โอ พี แล้วทำไมไม่ให้พี่กายวะอ๋อสงสัยพี่กายเป็นเด็กเริ่มต้น
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ในเมื่อเฟียแก๊งทีวี
รัน รันเมดิแคม
อัน ไม่มีอะไรทำว่ะเฮีย
ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่ารักหัว
นี่ ใส่เกาะเลย นี่ใส่เกาะของบอสแม่งเลย หมวกหมวกอ่า ฮัลโหล
โอเคพี่พร้อมถ่ายยัง
ถ่ายนานแล้ว
สวัสดีครับกับผมโชกุลิบุงเกมเมอร์นะตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟ Keeper Club นะครับแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือคุณกายครับ
เนเวอร์เฟียแก๊งทีวีนะครับ
ไม่ใช่คุณกาย Channel นะครับ คุณไอลาเวียแก๊งทีวีอะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วผมจะให้ลิงก์นะ
เนเวอร์เฟียนานาเวพองนาเวพอง
อะไรอ่ะชื่อว่าอะไร
เนเวอร์เฟียแก๊งทีวีแต่ skin ใช้
เออเออนั่นแหละ
อีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งยังไม่ได้ใช้ skin แท้นะครับ
อยู่ในตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Keeper Club นะครับ
เออหรือหรือ ไอ ดี แท้
Keeper Club นี่เป็นเซิร์ฟที่ เออ Keeper เนี่ยไม่
โอเคตอนนี้เราก็มาโผล่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะโชกุนตรงไม้ไม้เยอะๆเนี่ย
อะไร
ตรงไม้เยอะๆเขาเรียกว่าอะไร
Amazon Shark
เอออเมริชาร์ดพอดีผมเล่นนานมันก็ไม่รู้จัก
เฮ้ยเจอเจอทอง
อุ้ยอุ้ยเจอแมงมุมกูซวยเลยครับโอ้ย พิษตกพิษแดก
เอออย่าเพิ่งนะขอใช้ไอนี่
โอ้ยอย่าเพิ่งกัดเว้ย เออเปลี่ยนอาวุธไม่ทัน เออ
เออ
ที่พี่หา
ไป
ชื่อคนครับชื่อคน เฮ้ยเบลิเฟอร์มาเล่น
บี อาร์ เอฟ คนปลอมไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวจริง
คนปลอมดูก็รู้แล้ว ไปเกียร์แล้วล่ะไปเกียร์มันเขา
ไม่มีใครเชื่อหรอกตัวจริง
เชื่อดิไปเกียร์แม่งพี่นนท์ว่าแน่เฮ้ยมึงมาถ่ายคลิปแล้วมึง
เฮ้ยพี่กายผมอยู่หลังพี่อะ
เออเห็นแล้วขุดก่อน ผมช่างขุดคนช่างช่าง
เจอเหล็ก
เฮ้ยไอเฮลกวนตีน
ได้เจอ
ไอเฮลกวนตีนไอเฮลกวนตีนสองตัวนี้ โทษครับตอนนี้หิวไก่ต้องแดกไก่น้ำ
โอเค
อืมแก้พิษแม่งพิษไปใหญ่เหี้ย
ตอนนี้มีเพชรอยู่สองอัน มีทองอยู่ยี่สิบปอนด์ มีเหล็กอยู่สองชุด
อืมสองชุดสอง
เอาทำอะไรเนี่ย
สองชุดไม่เอาสี่ชุดเลยก็ ถุย จริงมาเนี่ย เอเด้ได้หินแล้วหิน
ต้องการอันนี้มาก เพื่อไปทำอันนี้บล็อกทาน
อืมช่วยขุดช่วยขุด
ทาน เออช่วยกันขุดดิ เอ้ยเจอใครเจอเจอแฮ
อืม
เวิร์ก เฮ้ยมันต้องของกูเต็มนะมึง
โอเค พอยังจะกลับบ้านยัง
กลับเลยยังยังยัง เอาไม่กลับ
โอเว่นคืน
เอาไอโอเวนไปเลย
โอเว่นโอเว่นโอเว่น ไม่ใช่แหละ ไปหาเบลิเฟอร์แป๊บนึง
ก็ ไอโอเวนไง
เบลิเฟอร์แป๊บนึงอ่าเจอแล้วครับอ่านี่เบลิเฟอร์ตัวปลอมนะครับติดตามชีวิต
ตัวปลอมนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอให้แอดนนแบนเร็วๆนะ
เฮ้ยทีพีอะพี่กวนตีน กวนตีนมันเร็ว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  เออ
เจอท่านเยอะอยู่
เอ้ยมันตีพี่มันตีพี่
ใคร
กูหนีแหละโอเคหนีมาได้ไม่งั้นแม่งกูตายนะครับเนี่ย
ว้ามาหาผมเหรอ
ว้าไปละ
เจอเลสโตน
ขอ
เฮ้ยอย่าดูดิ
ตี
ผม จบน้อย
โอ้ยมองไม่เห็น ออกไปดิตีเลยตีเรื่องเย็นเรื่องแย่ง
โอ้ยอย่าดูดิ
redstone
เออตอนนี้เอเพชรอยู่สองชุดมี ชุดที่สองที่เออเจอเหล็กเต็มเลย
เจอหินดินดานแล้วเว้ยเยสเด redstone งัว ไม่บอกใครด้วย แอบขุดเนี่ย
โอเวน
เอาแม่งเข้าเข้าออกแม่งผีหลอกนะ
ยอกพี่
อ่าไออืมอืมขุดอย่างเดียว อุ้ยเอ้ยเชี่ยลาวา
เฮ้ยพี่เอ้ยคุณแฮทำไมครับ
นี่เอ้ยแม่งเรารวยฐานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปสร้างกล่องอยู่แล้วเว้ย
ผมผมรวยทาน
ฐานฐานจกกระปีเนี่ยไม่ใช่
หกสกปี
ถวนนี่ครับ
ทำทางขยะก่อน
อ่ะฐานถังขยะ
อืมกูเครียดเลย
โอเคพี่ขุดแค่นี้พี่กลับบ้านก่อนนะไปสร้างกล่องกัน
เออพี่เดี๋ยวให้ทีพีเดี๋ยวให้วามาผมนะ
ต้องไปสปาวอ่ะมันถึงเพราะว่ามันไม่ได้ set home ที่บ้านไว้ อ่า spawn
อ้าวชิบหายแล้ว
โอเค
โอ้ย ตก
warp zone อ่าเอาโพน โอเคได้ละ แดกไก่กันหิว เบลิเฟอร์กับเบลิเฟอร์กวนตีนนิ้วเหี้ย
บี อาร์ เอฟ กวน
กวนกวนกวนทิวอู้ถูก
เขาไม่ถึงชาวล็อกเกินไปหรอก บี อาร์ เอฟ เบเวอร์พี่พี่เบ
เพราะคุณล็อก
เขาไม่ชาวล็อกเกินไปอย่างเช่นมึงหรอกฆ่าทุกคน
<laughs> อยากจะแย่พูดอะไร โอ้ย
ออกเบนที่แคมป์เถอะเหนื่อย
ตามใจเลยครับ
ผมขอพักก่อน ขอพักเป็นที่แคมป์สัก
วางกองกันนะครับ
สองนาที
วางกล่องวางกล่องแอนกล่องกล่อง
โอเคแท็บทำไม
กล่อง โอเคไปสร้างป้าย ใครคิดจะมาแย่งมึงโดน
พี่กายไปห้องโอเว่นก่อนนะ
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวให้บอกเดี๋ยวให้บอกเดี๋ยวถาม password ทีหลัง
โอเค อันนี้ต้องเก็บเพชรนะครับเก็บเพชรโอ้ยมีปีกผมเก็บไว้ยาแมงมุมแม่เหล็กเก็บเก็บอ้าว เก็บเก็บ นี่แอบเผากันนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันอยู่เดี๋ยวมันเกรียน ต้องเกรียนต้องรีบเผาเดี๋ยวมันอยู่มันเกรียนนะครับ
ไม่ทราบว่า
ซึ่งอาจจะมีสิ่งที่ทุกคนก็ขอประทานอภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม
รำคาญไว้เกิด
นี่ก็โปรเทค ไม่ทำที่อะไรเนี่ย ของก็เยอะเยอะอะไรวะมีอยู่แค่นี้ เก็บเก็บ
แต่ที่จะตายเป็นศพต่อไปก็คือไอ้เชนน่ะและที่น่าหนาก็คือพวกเพื่อนๆของ
คุณโนซ่าซ่า ทำไมเป็นคุณโนซ่าซ่าเป็นคุณโนซ่าซ่าคุงไปถามบ้านตัวเอง
พวกเราที่ชัยศพกันอยู่เนี่ยนะก็จะกระดึบกระดึบออกมาเป็นร้อยเป็นพันตัวมาใช้เนื้อของแกสองตัวกินเป็นอาหารเสริมอร่อยหอมไปเลย
ทำทางเดินเนี่ย ทางเดินเข้าบ้าน ใช่วันนี้
เชนไม่ตายหรอกเว้ย
โอเคอุ้ยข้าวสูงแต่
ตัวนี้ก็ยังไม่ตายหรอกแต่ว่า
ใส่ไปคนโดแม่งเมล็ดพันธุ์หายไปเยอะเลย
ก็คงจะหมดลมแล้วล่ะ
น่า
ใจบ้างนะท่านสุภาพบุรุษ ที่อุตส่าห์มาดูใจสายลับเชนผู้ปรับตลอดกาลของแกก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ
อุ้ย
อุตส่าห์ไปยืม
เกรบครับเกรบเกรบเก็บนะไม่ใช่เกรบ เกรบ
เชนแทนแกใช่ไหม
โอเควางแค่ยึดหัวตัวเองแล้วค่อยทุบ อ่าเดี๋ยวพี่เบะเดี๋ยวผมที่พี่เบะไปทีมนะ ทีมทีม กูยังทีมอ่า อ้าวว้า skin skin ไรนี่ What happened อ้าวผมหาว่าไม่เจอสุดท้ายแล้วทางนี้เดินถูแล้วเดินไปเลย
เอานี่ไป
กลับไปต่อ หาไอ้คนนะไอ้คน
ฉันคงไม่ซื้อ
หาเพื่อนเขา
ไข่วางบน
อ่านี่ไง
สองคนหรอก
ขุดโคอยู่
เองสิ
ไอ้ขุดขุดถากขุดขุดแร่เออ ผวนแม่งผวนนั่นกูปวดหัวเลย อืม
แกสองคนจะต้องรักษาเชนให้หาย
ขุดนั่นแหละ เคยจะจบสักที
เด็ดขาด มันกับฉัน
แล้วกูจะใช้ไม้ทำไมวะ
มีเรื่องแค้นใจที่จะต้องชำระกัน
มาแล้วพี่กาย
โอ้ยมาแบบผีหลอกนะครับผีหลอกผีหลอก
จากมิสเตอร์โอเคแต่เพียงผู้เดียว
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ผมไปคุยกับโอเว่นแป๊บนึงแล้วผมก็มา ไอ้เฮียเฮนี่ก็ตามกูไม่หยุดเลยนะ
เออไอแฮลนะมันมันทำห่วยกวนตีนไอ้สัส
เฮ้ยเขาหาเพชรให้เราสักหาเพชร ให้ไง
แหมพี่เจอคนนั้นอีกใคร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 
ฮะ เฮ้ยผมมี
อะไร
redstone อยู่พี่เอาปะ
ต่อยมาต่อยมาต่อยมา
โอเคหรือเปล่าอ่ะ
ปั๊มก่อนปั๊ม redstone
โอ้ยรวยแร่เนี่ยขุดเจอบ่อยมาก
โอ้ยเฮีย
อุ้ยมีเหี้ยอยู่ในท้องด้วย
ก็ดูแฮดิไอแฮ กวน
มันอ่านว่าแฮลหรือแฮลอ่าน
แฮลแฮล
อ้าว มาลองแล้ว อืมอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทีพีห้าพี่กายที่ล่างนะโอเคป่ะ
โอเค
ข้อไป enchant ของ หรือว่า set home นี่แหละ แต่บ้านจำได้ว่าบ้านเราอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยตกแล้ววะ กูจะตาย
เดี๋ยวมาผมไป enchant ของไป enchant
ไม่อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
รีบ
อย่าตาย โอเค รอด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  สเปา กูไม่ set home มาดิกูห่วงบ้านเก่า
ทำไมเบลิเฟอร์ล่ะ
ตีกับเบลิเฟอร์ครับคน คนไม่มีเหี้ยครับแม่งมาตีกับเบลิเฟอร์ครับ <laughs>
พี่กายรับทีพีด้วย
อืม อยู่บ้านแล้วโอเคเราจะเข้าบ้านหาก่อน
เฮ้ย
โอเว่นจอร์ดิแกน
เออพิตันผมกลับผมมาหาพี่แล้วอ่ะ
อืม
รับด้วย
ไม่รับ
รับเลย
กูไม่รับ
รับด้วย
กูไม่รับ
รับดิ
กูไม่รับ อ่า
เฮ้ย
สร้างกล่องเองสร้างกล่องเอง
พี่เอาอ่านมาป่ะ
อะไร ไม่เอาเดี๋ยวพี่สร้างเตาให้นะ อุ้ยเหี้ย
ผมทำ
อ่าสร้างเตาให้
หนูเป็นนานๆนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
อ่ะ ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายดิซ่า
อืม
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่